สวัสดีครับ เอฟ ซี เรามารีวิวตัวใหม่นะครับ บันทึกเสียงหน้างานรุ่น สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ อันนี้ตัวเขาเรียกตัวฟันแบงค์ครับ ถ้ากล่องจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ของผมจะเป็นโลโก้แบบนี้นะครับ ฟันแบงค์เล่นง่ายครับ ไม่ห้อยเหมือนพระได้เลยครับนี่ วิธีการเล่นก็คือเวลาเจ้าจะเขย่าให้เราเปิดเครื่องแล้วกดปุ่มขาวแช่ไว้ พอเจ้าเขย่าวางถ้วยแล้วก็ปล่อยตัวนี้ครับ แล้วดูออกอะไรจำไว้นะครับ เอาลองดูครับเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนอ่ะ เปิดแรกลองเลยครับ กดปุ่มขาวปุ๊บ ปล่อย เปิดดูครับ อ้าว นี่ต่ำครับ พวกหนึ่งสามเป็นเสียงเดียวกันเอาลองนะครับ หลังจากนี้สามเปิดเครื่องจะต้องทำงานนะครับ หนึ่ง สอง สาม ขยับไป ไม่สำเร็จเอาใหม่ครับ อ่าบันทึกใหม่ดูนะครับ วิธีการเล่น อ่ะเขย่า ปล่อย จำไว้ เอาเขย่าครับ หกสี่สาม เขย่าไป เขย่าไปครับ อ่า มาแล้วครับ เปิดที่สามส่งมาแล้วสำเร็จแล้วนะครับ แต่เปิดแรกยังไม่ต้องแทงนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยสี่สามแล้ว ขาดหกเป็นเดียว อ้าวเขย่าไปครับ วางเดี๋ยวเขาจะไม่เห็น อ้าวมาแล้วครับ เนี่ยเปิดเนี้ย เกี่ยวก็หกสี่สาม หกสี่เอียว หกสี่สองอยู่แค่นี้นะครับ วิธีการเล่นดูครับ นั่นเห็นไหมเนี่ยสองก็มาเอี่ยวก็มา เพราะว่าสามเนี่ยมันเป็นเสียงเดียวกันหมดนะครับ เขย่าไปครับ เขย่าไปเจ้าของเธอจะหมดแรงเขย่าแล้วดูแล้ว อ้าวมาแล้ว ดูที่มากี่ตัวครับ นั่นนะครับหกเอี่ยวมาแล้วครับ หกสี่สาม หกสี่เอี่ยวอยู่แค่นี้ครับ หกสี่สองอยู่แค่นี้นะ เขย่าไปครับ อ้าวทำไมเปิดล่ะ อ้าวมาแล้วดูที่มากี่ตัว นั่น มาเอี่ยวก็สามโอเค อ้าวเดี๋ยวบันทึกใหม่ครับมันเล่นยากอย่างนี้ อ้าว กดไว้ครับ อ้าวเปิดดูครับ อ้าวอีกแล้วหกสามสองหกสามเอี่ยวจะเอาเขย่าไป อ้าวหนึ่ง สอง สามขยับไปครับ อ้าวมาแล้วเปิดดูครับยังไม่ต้องแทงนะครับ เปิดแรก อ้าวเนี่ยเกี่ยวก็ตามหกสามเอี่ยวทั้งสองเป็นเสียงเดียวกันนะ บางคนจะไม่เข้าใจเฮ้ยทำไมไม่ออกหกสามเอี่ยว เพราะสองสามเอี่ยวเป็นเสียงเดียวกันเอาเขย่าไปครับ อ้าวมาแล้วครับ มากี่ตัวดูครับ น่าเห็นไหมเนี่ยสามเอี่ยวมาเลยเห็นไหมครับ บอกก่อนนะหนึ่งสามเป็นเสียงเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะหลงว่าเอ๊ะเมื่อกี้ทำไมออกแบบนี้ อ้าวเขย่าไปครับ ยังไม่ทำงาน เขย่าไป เขย่าไปครับ มันยังไม่อ่าน อีกครับ เจ้าเขย่าเหมือนหมดแรงกันเนี่ย บอกไม่ถูกเลยอะ เขย่าไปครับ เขย่าไป เอาวางไว้เลยเอา มองนี่สั่นเนี่ย เขย่าไปครับ มาแล้วเอาดูที่มากี่ตัว นั่นนะครับ มาสามก็เอี่ยวแล้วครับ โละทิ้งก่อน